สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับพานนัดอีกตามเคยนะครับผม วันนี้ก็มาหามิมอยู่ ในคลองนะครับผม เพราะว่าอากาศครึ้มก็เลย ไม่อยากจะไปหาผึ้งนะครับผม กลัวฝนตกก็เลยหา ตามคลองใกล้ๆบ้านตัวเองนะครับผม ไปครับพานัดก็จุดครบแล้วนะครับผม เจอไว้สองลังนะครับผม อย่างดุเลยนะครับ มันเป็นสีสวน
เอา หัวหน้าแม่
ทีเด็ดอ่ะ
โอ
โอ้โห้ สำพอมันคือไห่คักไห่เนี่ยเท้
ว่าจะให้แท้
ก็ไห่พูด
อืม ปิดตายังสวยเลย
โอ้โห ทีเด็ดครับทีเด็ด เช้านี้พานเก่งไม่ได้มาด้วยนะครับผม
ไปไปได้แปดริ้วปะ
พา
อื
ไปพนมนะครับไปโรงพยาบาลนะครับผม
ม สิบ่ใหญ่ก็หั่งนี่บ่
พานัดออกมาแล้วนะครับผม โอ้โหดูหัวน้ำนะครับผม
อื ม
โอ้โห โอ้ที่เด็ดอีหลีว่ะหัวน้ำหัวนี้
อืมลูกฟ้านให้
โอ้ยังดุเลยนะครับผม ดุมากนะครับ หัวน้ำ
อือหือ
โอ้ยมันใหญ่กว่าของอีกเก่งกันวะเนาะ
เด็ดเลย อืม
โอ้ที่เด็ดอีหลีวะ ปิดตาทุกรูเลยนะครับผม อย่างดุเลยนะครับ โอ้ใหญ่ครับ ใหญ่เนี่ยอีหลีวะ สำพ่อมันหายครับหายเนี่ย โอ้ เทียบกับแขนนะครับแขนเล็กไปเลยนะครับผม เดี๋ยวไปหาตัดอีกครับผม อันนี้ตัวอ่อนเราจะไม่เอานะครับผมตัวอ่อนให้พานัดไปห้อยไว้เหมือนเดิมนะครับ ให้เขาขยายพันธุ์นะครับผม พานัดบอกติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
พี่เด็ดพี่เด็ดโอ้โหเด้อ
พื้นเลย ต่ำมากนะครับผม
แต่บ่ใหญ่ปานใดว่าต่ำอย่างยาว
นี่หัวน้ำก็ปิดตาเหมือนกันนะครับผม นะครับผม
โอ้หัวน้ำขาดแล้วต่ำเอ้ย คือเป็นจังซั่นวะ
ทีเด็ดนะครับผม ผ่านักก็ตัดออกมาแล้วนะครับผม เอ้าห้างมิมคือสอนสองยังสี่วะ
อือ สองห้างบ่
เออ โอ้ย เป็นสองลังนะครับผม
น้อยนาดอกื
อ ม อืม
เงาสูสีกันเลยวะ
อืม ความยาวสูสี
แต่นี่หัวน้ำหวานสองหัวนะ <laughs> หัวเล็กหัวหนึ่ง
อืม
โอ้ย
ทีเด็ดครับทีเด็ด
ทีเด็ด ทีเด็ดครับ ทีเด็ด
ตัวเบิ่มเบิ่มมาเลยครับ
พอดีเดินมาล้างมือนะครับผม ก็มาเจอพอดีนะครับ นู่นครับผม
อยู่ในกอไผ่ฮะ
ผ่านนะกำลังขึ้นไปนะครับผม
เบิ่งแล้วบ่มี
นะครับ
แหวกเบิ่งเบิดเด้อ
มาแล้วนะครับผม
มาแล้วนะครับ โอ้น้ำหวานสวยมากกำลังอ่อนๆกำลังกินเลยอ่ะ โอ้ย
อืม
เร็วเร็วเร็วฮับฮับ
อืม อู้หนักเถอะวะ
โอ้ย
เดี๋ยวถือ
ครับครับ
เดี๋ยวนะอ่ะถือถือ
ถือเลยยึดอีกแล้ว
พูดหรอ
มันไม่แบ่งกับต้นไทยวะนะ
เป็นรู
อืม
ตัวอ่อนๆนี้ก็เอาไว้กินนะครับผม เป็นโล่อะ
เป็นโลเป็นโล
ทีเด็ดอีดีวะ ค้อนน้อยๆ
จะบักคักๆวะเนาะ
อืม ปันพ่อปันอยู่ขอบสระที่ไปน้ำไอเก่งวะ
อืม
เดี๋ยวไปหาตอนครับผม รังที่สี่นะครับผม ก็อยู่ใกล้บ้านคนนะครับผม
อยู่ข้างทางอยู่ข้างทางเลย
ผ่านนั้นก็จุดครบอยู่นะครับผม
หืม ใครว่า
ออกมาแล้วนะครับผม
อืม
หัวน้ำกลมเลยนะครับผมปิดตาเลยนะครับ
ห้างกะตัดไว้ให้มันคือเก่านะ
อืม ห้างเอาไปเอาไปออกเอา โอ้โห หัวน้ำกลมบ้องเลยนะครับผม โอ้โห เอาลังไปคืนไว้ตอนบนรถนะครับผม เดี๋ยวไปหาต่อครับผม ขี่เลาะหาตามข้างทางไปเรื่อยๆนะครับผม ตรงไหนเป็นป่าแล้วก็แวะดูนะครับผม พานัทบอกว่าพานัทก็เจอนะครับผม ถ้าเจอรังนี้ก็เป็นรังที่ห้าแล้วนะครับผม
ฟังพี่ ยิ้มฮื้อเพิง
รังใหญ่อยู่นะครับผม ครับ
แต่หัวน้ำบ่ปานใดวะ
รังที่ห้าของวันนี้นะครับผม ก็โดนควันแล้วนะครับผม
อาด
เราถ่ายเฉพาะรังใหญ่ๆนะครับผมอันนี้รังที่ห้านะครับ ออกมานะครับผม นัดกระตัดเสร็จแล้วนะครับผม โอ้หัวน้ำเนี่ยที่เด็ดที่เด็ดอยู่ตัวนี่
เด็ดจังวะ
เอาขวนใดนะขวนอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับผม โอ้หัวน้ำไหม ที่เด็ดอยู่เห็นว่ากระได รังที่ห้านะครับผม เจอแต่รัง โอ้ที่เด็ดที่เด็ด
ยาวเป็นแขน
อืม ยาวเป็นแขนเลยปะ
อืม
โอ้ที่เด็ดที่เด็ด ไปตัด เดี๋ยวไปหาต่อยครับผม พานัดก็เจอรังที่หกแล้วนะครับผม
เจอที่เด็ดที่เด็ด
พานัดบอกทีเด็ดแล้วนะครับผม รังที่หกนะครับ
เป็นหัวน้ำ
โอ้โหดูหัวน้ำนะครับผม ยังปูดเลยนะครับผม หืมรังแก่แล้วนะครับผม
บ่มี
ตัวอ่อนไม่มีแล้วนะครับผม น่าจะมีแต่หัวน้ำนะครับผม
บอกเลยว่าเด็ดอ่ะ เกิดมาบ่เคยพออันซี่
หดละหดละ โอ้ดูหัวปูดนะครับผม สั้นปีกแดดแดดแดดแล้วนั่น
เดี๋ยวถ้าคือหาตัวอ่อนบ่มีเลยเว้ย
ตัวอ่อนไม่มีเลยนะครับผม
ว้ายกดคอคนแม่มิม
เดี๋ยวจะให้พานัดตัดลงมานะครับผม ลงมาแล้วนะครับผม
โอ้โหมึงน้ำบานตั้ม
ไหนอะ
เบียร์
โอ้ ยังไงเลยวะ
โอ้
ที่เด็ดอีก
อุ้ย
โอ้โห ฟังนี่มันเริ่มหุ่มดูดเด้ มันเลยอันนี้ โอ้ โหรังที่หกนะครับผม
รังมันไม่มีน้ำหวานเลย
เน้น เน้นแต่รังใหญ่นะครับผม
ปาด
รังเล็กไม่เอานะครับ
สุดๆครับโลกนี้ <laughs> สองโลมีแน่นอน
โอ้มิม มิมแต่ละห้างนี่สุดยอดดีๆวะ
อืมสองโลมีแน่นอนวันนี้
ว่าปีหน้า
ไปหา
ตอนตอนทุ่มสอง
ไปหาต่ออีกครับผม